ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ກະມື້ນີ້ວັนที่ 11 เดือนมีนาเนาะปี 2021 ตรงกับปีพ.ศ. 2563 มื้อนี้ทางทีมงานของเราก็ยังอยู่ที่เมืองนองถ่ายทำต่อเนาะเพราะว่าการถ่ายทำที่เมืองนองนี่ยังบ่แล้วเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวทางเมืองนองนี่หลาย กะคลิปนี้กะทางทีมงานของเราได้มาเที่ยวที่แก่งอะล๋องเนาะบ้านอะล๋อง เมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ซึ่งว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ยอดฮิตของวัยรุ่น ในเขตนี้เนาะ ซึ่งว่าเพื่อนนิยมมาเที่ยว ในมื้อวัน พักผ่อนแล้วก็เสาร์อาทิตย์ ปกตินี่สถานที่นี้นี่คนหลาย แต่ว่ามื้อนี้ทีมงานเฮามาก็ถือ กับมื้อเข้าการเนาะแล้วก็เป็นช่วงมื้อทำงาน ซึ่งว่า ส่วนหลายก็เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้ แต่ว่า มาเห็นครั้งทำอิดเนาะทีมงานของเฮาก็รู้สึกประทับใจหลายเนาะเพราะว่าทิวทัศน์ธรรมชาติแบบนี้ก็หาชมได้ยากแหละ ที่เมืองลาวเฮาเนี่ย จุดที่ท่านผู้ชมเห็นทาง ด้านหลัง ก็เป็นจุดที่น้ำตกตาด ซึ่งว่ากระทบกับหินก็เกิดวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม สำหรับท่านผู้ชมที่ อยากมาเที่ยว ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เนาะที่แก่งอะล๋องบ้านอะล๋อง เมืองนอง ซึ่งว่าห่างจากตัวเมืองนี่ประมาณ 12 กิโลเมตรเนาะ ห่างจากตัวเมืองนองนี่ประมาณ 12 กิโลเมตร เดี๋ยวต่อจากนี้นี่ เดี๋ยวทีมงานของเรานี่สิพาท่านผู้ชมไปชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ ความสวยสดงดงามของแก่งอะล๋อง ไปกันเลยเนาะท่านผู้ชมตามมาเลย สำหรับคลิปนี้ ทีมงานวิถีชนบทจะนำท่านผู้ชมมาชมความงามของธรรมชาติของแก่งอะล໋ອງ สำหรับแก่งอะล໋ອງนั้น ตั้งอยู่บ้านอะล໋ອງ เมืองนอง แขวงสะหวันนะเขต ซึ่งเป็นจุดที่น้ำเซละนองไหลผ่านโขดหินจึงก่อให้เกิดเป็นน้ำตกตาดใหญ่น้อย แม่น้ำเซละนองถือเป็นลำน้ำสาขาสำคัญของแม่น้ำเซบั้งเฮียง โดยไหลมาจากเมืองเซโปน ผ่านเมืองพิน เมืองนอง และไหลลงสู่เมืองตะโอ้ย แขวงสาละวัน แม่น้ำเซละนองถือเป็นแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ตามสองฝั่งแม่น้ำ ชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ตามแถบแม่น้ำเซละนองมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆคือ กลุ่มชนเผ่าผู้ไท และชนเผ่าลาวเทิงหรือชนเผ่ามังกอง ซึ่งดำรงชีวิตอยู่โดยการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ โดยการหาปลา ล่าสัตว์ และเฮ็ดไร่ เป็นต้น ด้วยความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ บวกกับการที่ยังบ่มีมนุษย์เข้าไปรบกวนหลาย ระบบนิเวศทั้งสองฝั่งแม่น้ำเซละนอง จึงมีความอุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยชีวนานาพันธุ์ ทั้งสัตว์น้ำ สัตว์ป่า เดี๋ยวต่อไปนี้เราสิพาท่านผู้ชมย่างข้ามไปเบิ่งธรรมชาติและความสวยงามของอีกฝั่งแม่น้ำ สำหรับแก่งอะล໋ອງถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งเนาะที่ว่ากำลังได้รับความนิยม และก็มีผู้คนมาเที่ยวหลิ้นหลาย โดยเฉพาะมื้อพักวันเสาร์อาทิตย์ และก็ในวันสำคัญต่างๆ ปัจจุบันแก่งอะล໋ອງกำลังถูกปรับปรุงให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ โดยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและอำนาจการปกครองท้องถิ่น ທ່ານຜູ້ຊົມ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่อีกฝั่งของแก่งอะล໋ອງ ซึ่งว่าฝั่งเบื้องนี้มีแต่ก้อนหินใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะยืนถ่ายภาพรอบๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแบบละเอียดกัน บางจุดก็เป็นโคก บางจุดก็เป็นตาด และบางจุดก็เป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่ ปลาคือสิหลายท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มายืนอยู่กลางแม่น้ำเซละนองเนาะ ซึ่งว่าเป็นหินสามารถไต่ข้ามไปมาระหว่างสองฝั่งนี้ได้ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งภาพรอบๆ สวยงามน่าอัศจรรย์หลายท่านผู้ชม นี่หาก็เคยมาเทื่อทำอิด ก็รู้สึกประทับใจเนาะ ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ได้สร้างไว้ <laughs> ດຽວຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເລາະເບິ່ງມຸມອື່ນຕໍ່ ດຽວຈະຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຫຼາຍໆມຸມ. ໂອເຄ.
ຕາມຫີນທີ່ວາງຢູ່ກາງນ້ຳເຊລະນອງ ກະສ່ວນຫຼາຍກໍຈະມີຕົ້ນໄມ້ຂຶ້ນມາ ນີ້ເນາະ ຈະຖ່າຍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງ ຕົ້ນໄມ້ที่มักขึ้นตามก้อนหิน แล้วก็ตามแคมน้ำนี่ ส่วนหลายจะเป็นต้นไค้ ເພາະວ່າເພິ່ນມັກຂຶ້นตามหิน ตามแคมน้ำ ทิวทัศน์ธรรมชาติสุดยอดแห่งความงาม ເອົາ ອັນນີ້ທີມງານເຮົາ ໄກນຳທ່ຽວ
ໄກນຳທ່ຽວ
ດຽວຊິແນະນຳຕົວ.
ປຸບເລີຍ.
ເອີຍ ສາວແກ້ວ ສາວແก้ວໄປແລ້ວ. <laughs> ອັນນີ້
มากินเบียร์ให้มันเบิดแล้วก็จะไปไทยหอมก่อน
อันนี้น้องกี้น้องกี้
ใช่
โอ้ยทักทายเนี่ย
สบายดี
ทักทายท่านผู้ชมโบกมือเนี่ย อันนี้น้องกี้นี่ผู้ที่สองน้องแก้ว
เอาอีกแล้ว
นี่สาวน้อย
นั่งใกล้
นี่แก้วนั่งใกล้กัน
อันนี้เจ๊ใหญ่ใจดีเนาะเสื้อแดงนี่บุญทาผู้ สนับสนุนรัก อย่างเป็นทางการ
เจ้า
นี่สหายตุ๊กทีมงานเฮา นี่บุญถนอม โอ้
เอาบัตรอันแก้วเบียร์แก้วยัง
สาวเมืองนองมีแต่ผู้งามๆเด้อ
แบบคือเห็นอันนี้นะ
หัวหน้าตู้อีกแล้ว
ของกิน
ใกล้แหละใกล้แหละ
นี่
เชิงแขวงอีก
อันนี้ทีมงานเฮา ไกด์นำเที่ยวสาวเมืองนองเนาะเพิ่นพามาเที่ยวที่ แก่งอะลอง บ้านอะลองเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ในทีมงานเฮาก็เตรียมอาหารมา บ่ได้เวียกหยังนะมีแต่กินอย่างเดียวทีมงานเฮา <laughs> จับจอก <laughs> สำหรับผู้ใดที่ยังมาเที่ยวเมืองนองก็ติดต่อได้เด้อ ติดต่อผู้ใดติดต่อผู้ใด ติดต่อเสื้อแดงก็ได้เนาะบุญทา หรือว่าเจ๊น้อย สาวแก้วน้องกี้ก็ได้เนาะ พาเที่ยวเป็นไกด์เนาะครับนำเที่ยวเมืองนอง ทีมงานเอาลงมาถ่ายรูป <laughs>
นี่นะนี่นะถ่ายเอาให้เป็นเห็นไปเบิดนี่นะยืนอยู่บ้านนี่นะ
เจ๊น้อยคนงาม <laughs> สาวเมืองนองมีแต่ผู้งามๆเด้สาวเมืองนอง ทีมงานเฮา
นอนนั่น
ไกด์นำเที่ยวเฮาหลายมื้อนี้ ยืนอยู่นี่งาม
มาไง ลงมา ไปดีก่อน ถ่ายก่อนนี่นะ
ก่อนสิ ย้ายจุด ก่อนสิกลับเฮาก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก่อน
มา
ว่าครั้งหนึ่งทีมงานของเราได้มาเยี่ยมยามทางเมืองนอง โอเค เป็นอย่างไรท่านผู้ชมสำหรับคลิปเที่ยวตาดอาล่องก็มาถึงตอนท้ายแล้วก็คิดว่าน่าจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ซึ่งว่าสถานที่แก่งอะล๋องนี่ก็ตั้งอยู่บ้านอะล๋องเนาะเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วอยากตามมาเล่นมาเที่ยวกลับมาได้เนาะเพราะว่าเส้นทางก็สะดวกสบาย สถานที่ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองนองประมาณ 12 กิโลเมตร ซึ่งว่าการเดินทางก็สะดวกสบาย วิวทิวทัศน์ธรรมชาติก็งามเนาะมื้อนี้ก็ขอขอบใจทั้งทีมงานแล้วก็ไกด์นำเที่ยวทางเมืองนองเนาะว่าที่ว่าเพื่อนมาพามาเที่ยว แล้วก็ขอขอบใจท่านผู้ชมทางบ้านที่ว่าติดตามรับชมคลิปนี้ก็ท้ายนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อว่ารับชมคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเนาะขอขอบใจ